สวัสดีครับพวกเราอะไรกัน
เอาปลาไดแล้ว
เออ
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
ไปมารีวิวตุ๊กตา
โอ้ยชุด
ชุดอะไรนะ
ชุดอะไรนะ
ตุ๊กตา
โอ้ย drum set นะครับเป็นชุดกลองขนาดมหึมาเลย มีรูปให้ดูบ้างนี่ไงนี่ กลองสีอะไรเนี่ยสีทอง สำหรับห้าขวบโอ้โหในชุดนี้จะประกอบไปด้วย ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดชิ้นด้วยกัน โอ้โหเรียกว่าอะไรบ้างป๊าป๊าก็ไม่ไม่รู้นะครับเพราะว่า เล่นดนตรีไม่เป็น
น้องเดลตีกลองเป็นไหม
เบเบอร์ปี้บอปี้
ก็จะประกอบไปด้วยตามในรูปนี่แหละครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชิ้นเป๊ะเลย
ก็คือจำลอง เขาจำลองจากกองผู้ใหญ่นะกองแบบกองจริงๆมาเป็นชุดแบบมินิ
เรามาแกะดูดีกว่าข้างในมีอะไรบ้างแกะออกมานะครับ นี่
นี่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
<laughs>
อ๋อเขามีออกมาได้มันต้องออกมาเป็นอย่างนี้ลูกต้องถอยออกมาทั้งโฟมเลย นี่กล่องมันอยู่ตรงนี้
นี่นะคะโดนเป็นแบบนี้
โอ้โห
นี่โอ้โหนี่ก็จะมี สองอย่างละสองเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะปั๊มไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ อันนี้เป็น กองสแต็กแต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 กส่วนนี้เป็น small drum อ่าเป็นกองเล็ก นะ มันเป็นวิธีอ๋อด้านล่างกล่องก็จะเป็นวิธีการประกอบนะครับส่วนข้างในก็จะมีประมาณนี้นี่อุ้ย
มีเก้าอี้ด้วยหรือเปล่า
มีกองใหญ่กองเล็ก มีไม้ มีไม้กองสองอัน
มีแช่ เดี๋ยวเดี๋ยวแช่ เดี๋ยวรู้จักแช่ไหม
นี่มีไม้กองสองอัน อ่ะถือไว้
เอาละเว้ยข้างบ้านได้ด่าก็คราวนี้แหละ
นี่อะไรเก้าอี้เหรอ
เก้าอี้
นี่มีเก้าอี้ด้วย
เป็นเก้าอี้ห้าขวบจริงเหรอ
มันจะหักไหมเนี่ยครับ นี่เก้าอี้เรียบร้อยไหนเดี๋ยวลองนั่งเก้าอี้สิ
เดี๋ยวนั่งเก้าอี้ให้แม่ดูหน่อย เข่ง
โอเค อันนี้มีอะไรแทง อันนี้จะเป็นที่เหยียบ ปอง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 
เขาเรียกว่ากะอะไรนะ
กระดิ่ง
ไม่ใช่
กุ้งกริ้งตรงนี้
โอ้ยกระเดือง
กระเดืองกุ้งกริ้งตรงนี้
ใช่ปะ
นี่ ติดแล้วแล้วก็จะเหยียบปอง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 
อุ้ย <laughs> จะมาเหยียบจะมาเหยียบแล้วจะมาเหยียบแล้ว
เหยียบ
อุ้ยเก่งมากท่าแบบเกร็งมาก
ได้แล้วนะครับชุดกลอง
Jazz Drum Music นี่นะคะนักดนตรีตัวน้อยของเรา Music ไป โอ้ โอ้โหเหมาะมากเลยลูก โอ้โอ้โหโอ้โหมีเหยียบโอ้โอ้ยมันใช่เลยทางนี้มันคือทางของน้องเดลจริงๆตีต่อไปลูกอย่าหยุดเอาอีกเอาอีกโอเค น้องเดลนะคะไม่ใช่นักตีกลองนะแต่ว่าน้องเดลเดี๋ยวเป็นนักตีแบบตบมุกตลกไงแป้เห็นไหม
ป๊าไปอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยป๊าคอยจับกองไว้ให้
ตีเพลงอะไรครับลูก
โตโยบาโต
เดี๋ยวดูร้องอ่ะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวตีนะ
อ้าวแล้วกีตาร์กีตาร์มานั่งเล่นด้วยเลย
อ่าเปิดวงเปิดวง
เดลเดี๋ยวเดลครับวันนี้เดลจะกินข้าวอะไรครับ
มัน กินข้าวอะไรมาครับ
อูเจเว
เฮ้ย
อะไรนะ
อูเจโต
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรนะ
อูเจโต
ตีอีก
เฮ้ย ถูกแล้ว
ว้าว
วันนี้เราเดี๋ยวไปกินอะไรมาครับ
อูเจเว
เฮ้ย
เฮ้ย กินอะไรนะ
อูเจโต
เฮ้ย
เฮ้ย กินอะไรนะ
อูเจโตตุกแล้ว
โอ้
อ่ะเล่นดนตรีดีกว่าพอแล้ว
อ่ามา W on the bus
แม่เดลแม่ตั้งชื่อวงให้เดลได้ไหม
เออ
บรรเลงบรรลัยไม่ไล่ไม่เลิก
โอเค มาเริ่ม เอายังจะร้องเพลงยัง
อ้าว
เอายัง เอามา
พอก่อนพอก่อนเอ้าเตรียมตัว
จะร้องเพลงยังครับ One two three four W on the bus go round and round round and round round and round The on the bus go round and round all the time.
one two three
The on the uh, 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 all the time. เย้
น้องเดลครับ ชุดกองนี้น้องเดลได้มาจากที่ร้านอะไรนะครับ อเดลช็อปอุ้ยร้านของน้องเดลเองเหรอครับ โอ้โหน้องเดลมีร้านของตัวเองแล้วนะ ขายอะไรลูก
ที่ต่อตัวต่อปี
โอ้ มีทั้งชุดตีกลองทั้งรถช้อปปิ้งแล้วก็ของเล่นมากมาย อย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็สั่งซื้อสินค้าของเล่นราคาถูกกันได้ที่ร้าน
อาเดลช็อปนะครับ ที่ร้านอเดลช็อป
คลิปนี้ เออเราเก็บก่อนไหมก่อนที่ข้างบ้านเขาจะด่า <laughs> เราต้องส่งน้องเดลไปหัดเรียนตีกลองก่อนนะคะ คลิปนี้เดลเดล bye bye
บ๊ายบา
อย่าลืมอย่าลืม
ย
ตัวอะไรก็เลยจ้า
On the bus go round and round, round and round, round and round. When on the bus go round and round, all through the town. When on the bus go
ตีตรงอื่นบ้าง
on the bus.
จบแล้วครับขอบคุณครับ